นี่มะพร้าวเน้นๆเห็นไหม ดูมะพร้าวอ่อนแบบ ทองม้วนอ่อนครับขนมไทยๆนะครับที่มีความหอมความมันนะครับความนุ่มอร่อยมีสูตรง่ายๆวิธีทำง่ายๆที่จะทำให้ทองม้วนอ่อนของเราเนี่ยรสชาติอร่อยถูกใจ ตอนนี้เชฟขวัญ Cookbook ปรุงง่ายขายได้ด้วยมีวางจำหน่ายแล้วนะครับเล่มนี้นะครับรวบรวม 101 เมนูยอดนิยมมีทั้งเมนูคาวเมนูหวานขนมไทยเบเกอรี่ซอสต่างๆน้ำจิ้มแล้วก็เครื่องดื่มสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิ้งค์ด้านล่างนี้นะครับ ก็ในร้านในระยองนะครับจะมีร้านนี้ฮะแต้เมงง้วนนะครับก็จะขายของพวกอุปกรณ์เครื่องครัวด้วยของจักสานด้วยนะครับเราก็ได้เป็น แป้นทำทองม้วนไปนะครับ ตัวนี้380 บาท
นี่ลายกลม
อ๋อโอเค
เนี่ยลายกลม
ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราเจียเรียบร้อยเราก็จะมาทำการเย็บกระทงกันเลยครับเราก็จะมีการพับนะครับ เราก็จะพับแบบนี้นะ จากนั้นก็เย็บพับเข้าให้ หลุดก็เย็บซ้ำอีกรอบได้ไม่เป็นไร โอเค ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ สวยงาม เดี๋ยวเรามาต้ม น้ำอัญชันกันก่อนนะครับก็อันนี้ผมใช้ดอกอัญชันแห้งนะครับวันนี้ดอกอัญชันแห้งผมก็ประมาณครึ่งถ้วยแล้วก็ น้ำ1ถ้วยตวง จะดูได้ยังไงว่าเอ๊ะน้ำอัญชันที่เราเคี่ยวเนี่ยมันได้หรือยังให้สังเกตที่ดอกอัญชันนะครับถ้าดอกอัญชันสีซีดเนี่ยเราก็ยกลงจากเตาแล้วก็กรองได้เลย สีออกแล้วแค่นี้ก็ได้ละนะครับก็เดี๋ยวเราไปกรองกันเลย นี่ โอเค นะครับ เดี๋ยวเรามาคั่วงาดำกันก่อนนะครับก็ใส่งาดำลงไปเลย แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆนะครับวิธีการคั่วงาดำก็ให้สังเกตกลิ่นพอกลิ่นงาเริ่มหอมก็เอาขึ้นได้เลย ใจเย็นนิดนึงเวลาคั่วงาดำอย่าใจร้อนนะ ตอนนี้งาเราคั่วได้ที่แล้วนะครับก็กลิ่นหอมเลยทีเดียวเดี๋ยวเรายกลงได้ละแล้วเดี๋ยวเราเตรียมผสม ทองม้วนกันได้เลย ต่อไปเราจะมาเตรียมนะครับเราก็จะแบ่งเป็น2ส่วนนะก็คือส่วนของเหลวกับของ แห้งนะครับเดี๋ยวเราผสมของแห้งกันก่อนนะครับก็จะมีในส่วนของแป้งมันสำปะหลังแล้วก็จะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์แล้วก็เกลือนะครับร่อนสักนิดนึงบางทีมันมีเศษมีมอดมีอะไรก็แล้วแต่นะครับก็นะครับร่อนให้เขาร่วนๆหน่อยตัวขนมเราจะได้เนื้อเนียนๆนะครับ โอเคเห็นไหม บางทีมันชื้นมันอะไรก็ นะครับ เกลือ โอเคต่อไปเราก็เตรียมในส่วนของของเหลวนะครับของเหลวนะก็ มีอยู่แค่3อย่างที่เราจะผสมในขั้นตอนแรกก่อนก็จะมีไข่ มีกะทิแล้วก็ น้ำตาลปี๊บ เดี๋ยวเราเทน้ำตาลปี๊บลงไปก่อนนะครับน้ำตาลปี๊บมันก็จะมีความหนืดเล็กน้อย สูตรนี้เป็นสูตรหวานปกตินะครับหวานปกติ บางคนชอบหวานน้อยบางคนชอบหวานมาก ไปลดเอาเองนะครับน้ำตาลปี๊บเนี่ยนะ แล้วก็ใส่กะทิลงไปเลย ขูดออกให้หมด จากนั้นก็มือเลยครับละลายน้ำตาลปี๊บนะครับกับกะทิให้เข้ากันดีเลยนะครับก็คือละลายน้ำตาลปี๊บให้จนแบบรวมเป็นเนื้อเดียวกับน้ำกะทิเลยอันนี้ก็จะละลายไม่ยากนะครับ ตอนนี้น้ำตาลปี๊บกับน้ำกะทินะครับเข้ากันดีแล้ว ต่อไปเราก็ตอกไข่ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตีไข่ให้เข้ากับน้ำกะทิกับน้ำตาลปี๊บนะครับ โอเค ก็ตอนนี้ นะครับน้ำกะทิน้ำตาลปี๊บแล้วก็ไข่เข้ากันดีละ เดี๋ยวเตรียมมาแป้งมาผสมเลยครับ ก็เทแป้งที่เราร่อนเมื่อกี้นะครับลงไปเลย แล้วก็ผสมให้เข้ากันนี่ อันนี้เราคนจนเนียนเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็คน ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการแบ่งเป็น3ส่วนนะครับ2ถ้วยเราก็จะ ใส่น้ำอัญชัน1นะครับ เราก็จะได้เป็น สีฟ้าแบบนี้นะครับ สวยงามแล้วก็อีกชุดหนึ่งเราก็ใส่น้ำใบเตยไป สวยงาม เมื่อกี้ลืมใส่งานะครับก็เราก็ใส่งาตอนนี้เลยก็ได้นะครับ ชุดละ1ช้อนโต๊ะ อย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เทเลยครับเพราะเราใช้แค่3ช้อนโต๊ะเอง เราก็จะทำการแบ่ง มะพร้าวอ่อนนะครับ ใส่ลงไปเลย ชอบเยอะใส่เยอะนะ แต่ถ้าทำขายก็อย่าเยอะมาก สำหรับทองม้วนอ่อนเราก็จะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นทองม้วนกรอบเนี่ยเราก็ไม่ต้องใส่เนื้อมะพร้าวนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ ผสมให้เข้ากันได้เลยเดี๋ยวเราเตรียมไปทำทองม้วนอ่อนกันเลยนะครับ ปกติเวลาเราจะทาน้ำมันที่ ตัวพิมพ์กดนะครับ หรือว่าตัวพิมพ์ทองม้วนเนี่ย เราก็จะใช้มันหมูแต่อันนี้ไม่มีเราก็ใช้เป็นทิชชู่แบบนี้นะครับ แล้วก็พับแบบนี้ นี่นะครับ แล้วก็ แบบนี้เลย แล้วเราก็ใช้ยางนี้นะฮะ รัดไป นี่เป็นลักษณะนี้แล้วเดี๋ยวเราเอาไป จิ้มน้ำมันนะไปชุบน้ำมันแล้วก็ทาที่พิมพ์ ก็นะครับเดี๋ยวเรา เผาพิมพ์ของเราก่อน แล้วก็ นะอุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้ นี่ อันนี้เราก็จะเอาน้ำมันพืชนะครับทาที่พิมพ์ นะครับบางคนก็จะใช้เป็นมันหมูแข็งนะครับมาทา หรือบางทีก็ใช้เป็น กาบมะพร้าวด้านในนะครับ ก็เดี๋ยวเราทำการล้างพิมพ์ก่อนหนึ่งรอบนะครับ
เฮ้ย ไอ้
เราก็ล้างพิมพ์ก่อนหนึ่งรอบนะครับ
ครับ
ท้ายคลิปนี้นะครับผมจะมาคำนวณต้นทุนของทองม้วนสดหรือทองม้วนอ่อนนะครับเป็นการอัปเดตสำหรับปี 2022 นะครับวัตถุดิบของเรานะครับแป้งที่เราใช้จะเป็น2ตัวนะครับก็คือแป้งมันสำปะหลังแล้วก็แป้งอเนกประสงค์มีกะทิเพิ่มความหอมมันนะครับน้ำตาลมะพร้าวให้ความกลมกล่อมนะครับตัดเค็มนิดนึงมีไข่นะครับแล้วก็งาดำ ผมใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปด้วยนะครับเราเพิ่มความน่าสนใจด้วยสีสันของน้ำอัญชันแล้วก็น้ำใบเตยนะครับก็วัตถุดิบที่ตัวเหมือนเดิมครับผมใส่ค่ายิวไปนะครับค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้ก็จะมีค่าเผื่ออื่นให้ 10% ครับค่าเผื่ออื่นนี่ประกอบไปด้วยค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สค่าจิปาถะค่าบรรจุภัณฑ์หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับจะเป็น 10% ของต้นทุนที่ใช้ไปนะครับสูตรนี้นะครับทำออกมาแล้วนะครับได้ทั้งหมด61ชิ้น ต้นทุนต่อชิ้นอยู่ที่ประมาณ 2 บาทกว่าๆเวลาเราขายเราแพ็คใส่โฟมก็ได้นะครับนะก็ประมาณ 6 ชิ้นที่เห็นเขาขายกันนะครับก็ได้ประมาณสัก10 ชุดต้นทุนต่อชุดอยู่ที่ประมาณ 12 บาท 43 สตางค์มาดูราคาขายดีกว่า สมมุติว่าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 50% ของราคาขายนะครับราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ 24 บาท 87 สตางค์ ผมขาย 25 บาทจะได้กำไร 12 บาท 57 สตางค์นะครับ แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันบางที่อาจจะขายจำนวนชิ้นมากกว่านี้แล้วก็ราคาเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับก็ลองไปปรับดูตามพื้นที่แต่ละพื้นที่ดูนะครับราคาวัตถุดิบไม่เท่ากันราคาขายอาจจะไม่เท่ากันนะครับแต่สูตรนี้บอกเลยนะครับอร่อยลงตัวมากๆครับ